ช็อกทั้งรายการ ลีน่าจังแฉเดือด แม่-พี่ชายพิ้งกี้ ทำพิธีกรสะดุ้ง ห้ามแทบไม่ทัน ยังคงเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องกับเรื่องราวของนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช พร้อมคุณแม่และพี่ชายหลังตกเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งศาลอาญานั้นได้มีคำสั่งยกคำร้องประกันตัว เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูง และมีผู้เสียหายจำนวนมาก รวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้สูงถึง สองจุดห้า พันล้านบาท ส่งให้พิ้งกี้และคุณแม่ถูกนำตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันทีล่าสุดนั้นลีน่าจังหรือลีน่าจังจรรยา นักธุรกิจและทนายความ แฉหมดเปลือกถึงข่าวที่สังคมจับตามองปม Forex-3D โดยลีน่าจังเผยว่า ตนเองนั้นติดตามเกี่ยวกับคดี Forex-3D มานานแล้ว เงินที่ได้โกงคนอื่นอยู่นอกประเทศไปหมดแล้ว ซึ่งอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex-3D นั้นไม่ได้ทำคนเดียว แต่เครือข่ายของเขามีพี่ชายพิ้งกี้ร่วมอยู่ด้วย จากนั้นพิธีกรอย่างมดดำและน็อตวรลิศพิธีกรรายการถามลีน่าจังว่าพิ้งกี้รู้เรื่องไหม ด้านลีน่าจังเผยว่าพิ้งกี้ไม่ใช่คนโง่ แต่พิ้งกี้รักแม่รักพี่ชาย เพราะว่าแม่กับพี่ชายชอบเล่นการพนัน ทำเอามดดำกับน็อตวรลิศพร้อมกับดีเจดาด้าพิธีกรร่วมรายการ รีบห้ามลีน่าจังกันอย่างแบบชุลมุน ก่อนที่ลีน่าจังจะตอบกลับว่าก็พูดความจริงไม่ได้ เชิญฉันมาทำไม ให้ฉันพูดความจริงสิ ทำเอามดดำรีบตอบกลับว่า แต่เธอต้องเซ็นนะ เธอจะรับผิดชอบไหมรายการเราไม่เกี่ยวนะ เธอต้องเซ็นเซอร์นะ จากนั้นลีน่าจังเล่าต่ออีกว่าพิ้งกี้อยู่ในคุก ไม่มีโอกาสชี้แจง แต่ว่าเดือนหน้าวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยานี้ ทนายเขาจะขอยื่นประกันตัว ถ้าศาลเมตตาจะให้พิ้งกี้ประกันตัว แต่ที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการยื่นประกันตัว เนื่องจากเขารู้ว่ายื่นไปก็ไม่ได้ ถ้าหากให้แล้ว สิบเก้า คนไม่ได้ประกันตัวหมด จะมีความไม่เท่าเทียมกัน และไม่แน่ว่าพิ้งกี้จะได้ประกันตัวไหมก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาล แต่คดีนี้กว่าจะสืบพยานเสร็จ ก็น่าจะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นู่นแหละ เพราะผู้เสียหาย เก้าพัน กว่าคน ต้องเอาไปสืบพยานในศาล และพยานเอกสารอีกหลายคันรถ ส่วนเรื่องที่พิ้งกี้ไปเกี่ยวข้องได้ยังไงนั้น ก็เนื่องจากพิ้งกี้เป็นกรรมการบริษัท ที่ได้โอนเงินที่คนมาลงทุน Forex-3D ไปอยู่ และไปเกี่ยวข้องอีกว่า ตอนที่มีผู้เสียหายจะไปแจ้งความ พิ้งกี้ได้เข้าไปไกล่เกลี่ย ห้ามอย่าเพิ่งแจ้งความเอาไว้อันนี้มาจากแหล่งข่าววงในนะ ลีน่าจังกล่าวในบางช่วงบางตอนของรายการ